สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เรา1จี้ส่วนอีก3จี้นั้นเป็นจี้ใหม่ที่ต้องเติมนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดจริงๆ เราไม่ต้องไปดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูวิธีการหากันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับจี้ใหม่ที่ลุงบอกว่าต้องเติมนะครับผมก็จะเป็นหมัดปืนแมวเหมียวนะครับผมมีทั้งหมดอยู่3เวอร์ชั่นเนาะมีแมวที่สามารถยิงระเบิดตามใจชอบใส่ฉันได้เป็นตัวสีขาวนะครับผมแล้วก็มีแมวที่สามารถส่งไปเกาะร้างได้เมื่อวาร์ปเกิน2ครั้งภายใน1 turn นะครับผมก็เป็นตัวสีเทานะครับผมส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมแมวสีดำเนาะย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับผมก็คือความสามารถของการ teleport นั่นเองส่วนความสามารถทุกตัวนะครับผมก็จะมีความสามารถ เมื่อเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็จะถูกผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับผมกับเพิ่มค่ามันทางแบบ fix เนาะก็คือเมื่อศัตรูทำการตกมายังเมืองของเรานะครับผมก็จะเพิ่มค่ามันทางคูณ4นะครับนี่แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราต้องเติมน้องนะครับผมจากร้านค้าแพ็กเกจเนาะแต่ลุงยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม และวิธีการหาก็แปลกๆก็คือเราต้องหาหมัดปืนนะครับผมซึ่งหมัดปืนเนี้ยสามารถหาได้จากการหา A บวกแดงนะครับผม3อันแล้วก็ A บวกดำอีก5อันและ A บวกแดงกับ A บวกดำเนี่ยมันก็ต้องหาอีกนะครับผมจากเงา A เนาะเงา A ก็เอามาแลกเป็นหมัด สีแดงนะครับผมส่วนหมัดดำเอามาแลกเป็นหมัดดำ A บวก เห็นไหมแล้วก็หาเยอะด้วยหมัดดำหา5อันและเราต้องใช้หมัดดำ A ตั้งอีก5อันเอา5ไปคูณ5ก็ได้25นะครับผมจากปกติที่เราต้องหาแค่ เท่าไหร่12มั้งสำหรับ GA วัตถุดิบที่จะเอามาปิด ของในอีเวนต์น่ะ แถมยังต้องเติมอีกนะครับผมแล้วใครมันจะทำถ้าเกิดว่าไม่รักเกมนี้จริงๆซึ่งลุงรักเกมนี้จริงๆนะครับผมแต่ลุงไม่ทำ <laughs> เอาทำไมลุงทำอย่างนั้น โอเควิธีการหาอ๋อลูกบาศก์เควินเราสามารถซื้อได้นะครับผม 2,000 เนาะสามารถซื้อได้2อัน แต่บังคับเติมอีก1อันเพื่อที่จะทำไม เพื่อที่จะทำโอ้ยแต่มันก็ถูกนะ35บาท แต่ความสามารถมันเก่าแบบดึกดำบรรพ์มากเลยอะถ้าเกิดว่าใครไม่มีเดทอะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ไอ้จี้เนี้ย สะสมครบ3ตัวนะครับผมน้องเควินน้องแจ็คสันใช่ไหมน้องโรสน้องแจ็คสันแล้วก็น้องเคลวินนะครับผมก็รับไปเลยเนาะเอฟเฟกต์ป้องกัน debuff นะครับผม 40% เป็นจิ้งจกเหรอ เอา ว่าลุงทำไมลุงกำลังใช้ความคิดอยู่ว่า มันก็หน้าตาน่ารักนี่นะแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับลุงเท่าไหร่นะครับผมส่วนจี้อื่นๆล่ะจี้ใหม่นะครับผมอุปกรณ์หุ่นยนต์สวิตนะครับผมความสามารถของเขาก็คือ เมื่อกดสร้างอาคารสามหลังนะครับผมมีโอกาส 36% เหรออันนี้น่าจะยังไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ max ของเขานะครับผมแล้วก็ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนทันทีเนาะก็คือเด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมบวกอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ 80% ของค่าก่อสร้างนะครับผมก็คือได้รับ Marble คืนนั่นเองส่วนอย่างสุดท้ายก็เมื่อทะลุเต่านะครับผมมีโอกาส 75% เลือกทอยด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับผมโอ้เหมือนจะเอามา combo กับ น้องแมวใช่ไหม ใช่เอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีการพิมพ์อิโมจิแบบนี้แล้วเหรอคิดถึงในสมัยเมื่อก่อนจังเลยนะครับผมส่วนวิธีการหานะครับผมก็หาแบบยากๆเหมือนกันเนาะจากการสะสม A บวกนะครับผมทั้งหมด3อันแล้วก็ A บวกดำนะครับผมอีก6อันน้องเหมียวหา5หา3กับ5จี้ใหม่หา3กับ6ส่วนจี้เก่าที่กลับมาก็หา3กับ6นะครับผมก็คือรองเท้ากักขังยูนิคอร์นร้านค้าโดนัทในหมู่บ้านอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปอุปกรณ์เขียนแบบ double wing อ๋อสองอันนี้ก็คือ หาจี้ A บวกน้อยลง แต่หาจี้สีดำเท่าเดิม ซึ่งจี้สีดำหาเยอะมาก ลุงคิดว่าทุกคนน่าจะสุ่มหาจี้สีดำกันยากหน่อยไม่ใช่ยากหน่อยเขาเรียกว่า ปิดทีหลังก็คือหาครบทีหลังนะครับผมสำหรับจี้สีดำ แต่มันเป็นการหาอีเวนท์ที่แปลกอะปกติเราจะเปิดเจอ A ใช่ไหมเราจะเปิดเจอ A แล้วเราหา A บวก มาแลก ไม่ใช่ มันไม่มีการอัพแบบ2ขั้นอ่ะมันจะไม่มีไอเนี่ย มันจะเอาไอเนี่ย A กับ A บวกแล้วเอาไปแลกเลยเปิดหา A กับ A บวกแล้วเอาไปแลกเลยไม่ใช่เปิดหา A แล้วแลกเป็น A บวกแล้วสะสม A บวกเพื่อเอาไปแลกไง มันเยอะเกินนะครับผมมันดูลุงลังอะนะ แล้วความสามารถล่ะ เฮ้ยถ้าเกิดว่าใครกำลังรอโครอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไอ้2จี้เนี้ย มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับโครนะครับผมดังนั้นเราเก็บสะสมเพชรเพื่อไปหาโครกันเป็นตัวเลยดีกว่าเนาะ ไม่จำเป็นหรอ เอาจริงๆก็ก่อสร้างสามหลังอ่ะโคจำเป็นเพราะว่าโคต้องก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมแต่ว่าถ้า ลุงเชื่อว่าทุกคนมีก่อสร้างสามหลังอยู่แล้วและสามารถหาก่อสร้างสามหลังในอนาคตที่ง่ายกว่าอีเวนต์นี้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีจากประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปแล้วครับจุ๊บๆ